แอฟ ทักษอรอดใจไม่ไหวโผล่คอมเมนต์แต้วณฐพรหลังทราบข่าวสูญเสียคุณพ่ออย่างกระทันหัน หลังจากที่สาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์ได้เบรกดราม่าใดๆทั้งสิ้นทั้งปวง หันหน้าเข้าธรรมะนุ่งขาวห่มขาว พักผ่อนจิตใจให้สงบ หลังจากที่ระยะหลังมานี้เจอดราม่าเข้าแบบรัวๆ โดยงานนี้นะคะสาวแต้วณฐพรก็ได้ออกมาเปิดใจ หลังจากที่ละทางโลกเข้าปฏิบัติธรรมที่เสถียรธรรมสถาน เนื่องจากคุณพ่อนั้นประสบอุบัติเหตุ ต้องเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ซี ซี ยู ผ่าตัดมา ห้า ครั้ง ลุ้นอาการมาตลอด สิบ กว่าวัน ทั้งนี้นะคะล่าสุดก็เกิดข่าวช็อกแล้วค่ะ เมื่อได้ทราบข่าวว่าสาวแต้วนั้นได้สูญเสียคุณพ่อณรงค์เตมีรักษ์ หลังจากที่เพิ่งประกาศขอรับบริจาคเกล็ดเลือดให้กับคุณพ่อเป็นการด่วนค่ะ งานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นการสูญเสียที่ไม่อยากมีใครนั้นให้เกิดขึ้นแน่นอนแล้วค่ะ จากนั้นค่ะต่างก็มีชาวเน็ตและคนบันเทิงแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจกันอย่างล้นหลามเลยนะคะ แต่ทว่างานนี้เพื่อนสนิทในแก๊งเฟอร์บี้อย่างสาวแมทพิรณีคงไทย ควงหวานใจสงกรานต์เตชะณรงค์ค่ะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ ช่อดอกไม้ที่งานนี้นะคะถูกมองว่าไม่เหมาะสมค่ะ อาจจะแสดงถึงความยินดีมากกว่าแสดงความเสียใจนั่นเองแหละค่ะ ก็เกิดดราม่าเบาๆขึ้นมานะคะ แถมทางด้านสาวแอฟค่ะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้แต้วและครอบครัวนะคะ และแน่นอนนะคะว่าทางเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของสาวแต้วแล้วกันนะคะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยละค่ะ